สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้เครื่อง test นะครับจากบริษัท Nokia ประเทศไทยจำกัดนะครับในโครงการของ Test Drive นะครับเพื่อให้เครื่องมาลองนะครับซึ่งเครื่องลองตัวนี้นะครับเป็น Nokia ตัวท็อปนะครับ Lumia 920 นะครับสีแดง นะครับ มาดูนะครับ หน้าจอนะครับเป็น แบบ Pure View นะครับลื่นไหล นะครับการ ใช้งานนะครับค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว สำหรับข้างล่างนะครับจะมีปุ่ม3ปุ่มนะครับคือ Back Home แล้วก็ Search นะครับ ถ้าเกิดกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้นะครับจะเป็นคำสั่งเสียง Open Facebook
Starting Facebook.
นะครับก็จะสามารถเปิดโปรแกรมผ่านทางคำสั่งเสียงหรือโทรเข้าโทรออกนะครับได้เหมือนกับ ตัว OS ตัวอื่นสำหรับปุ่ม Back นะครับถ้ากดค้างเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นการลัดเข้าสู่โปรแกรมที่เคยเปิดค้างเอาไว้นะครับสามารถเลือกเข้าไปได้ นะครับ สำหรับการแคปรูปภาพนะครับให้ทำการกดปุ่ม Lock Screen กับ Home นะครับ Lock Screen แล้วก็ Home นะครับก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอ ตัวโซเชียลนะครับสำหรับตัว Nokia น่าจะเป็น Windows Phone 8 ทุกรุ่นนะฮะก็คือจะมีในส่วนของ People People ก็คือจะรวมทั้งหมดเลยฮะทั้งอีเมล Facebook Twitter นะครับซึ่งจะอยู่ในหน้าเดียวเลย นะครับ What's New ก็คือการเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะดู all account ก็คือทั้ง Facebook Twitter หรือจะแยกเฉพาะ Facebook หรือว่า Twitter ได้ ส่วน Together นี่ยังไม่ได้ลองนะครับว่าเป็นยังไงแต่น่าจะเป็นในส่วนของการสร้างกลุ่มขึ้นมา ส่วน All ก็คือเป็นพวกรายชื่อเพื่อนๆของเรา นะครับโดยด้านบนสุดเนี่ยก็คือเป็นตัวของเจ้าของเอง ถ้าเกิดกดปุ่มที่ตัวเจ้าของนะครับก็จะสามารถ โพสต์ อัปเดตได้เช็คอิน แล้วก็ตั้งสถานะการแชทได้นะครับ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับว่ามีใครเข้ามาคอมเมนต์หรือกดไลค์อะไรเราบ้าง What New สำหรับ What New ตัวนี้สำหรับตัวมีนะครับเราจะเป็น What New ของเราเองเท่านั้นนะครับจะไม่เหมือนกับของ People เมื่อกี้นี้คือ What New ของเพื่อนๆทุกคน นะครับ การใช้งาน Facebook Twitter ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แต่ว่ายังถือว่าทำได้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าในAndroid หรือว่า iOS สักเท่าไหร่ สำหรับคนที่ไม่ชอบตัว People Facebook Twitter ก็สามารถโหลดได้จากใน Marketplace เพิ่มนะครับ พวกโปรแกรม Facebook Twitter สำหรับFacebook ที่ให้โหลดมา จะไม่ค่อยเหมือนกับในที่อยู่ในAndroid หรือว่า iPhone นะครับ จะเป็นลักษณะของการสไลด์ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม ส่วน Twitter นะครับ ยังเน้นในรูปแบบเดิมๆ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเท่าไหร่ นะครับ ตัวโปรแกรม Facebook Twitter ก็ยังมีอยู่แค่ 2 ตัวนี้เป็นหลักนะฮะ ส่วนตัวอื่นๆนี่ยังไม่ค่อยมีออกมา เรื่องของเกมนะครับ ก็จะมีตัวที่ให้โหลดฟรีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บางคนถามว่ากราฟิกสูงๆอะไรพวกนี้มีในWindows Phone ไหมนะครับ ก็ มีนะฮะ เดี๋ยวจะเปิด เกมตัวนี้ให้ดูนะครับ เข้าที่เกมนะครับ อันนี้ในส่วนที่โหลดเอาไว้ นะครับ กราฟิกอะไรค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับ ค่อนข้างลื่นไหลทีเดียว นะครับ ก็เปิดพอเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ โปรแกรม LINE นะครับ โทษนะครับ ทำออกมาก็เหมือน ตัวที่เคยใช้กัน แต่ว่าสังเกตดูก็คือจะยังไม่มีในส่วนของการดาวน์โหลดสติกเกอร์ แต่จากที่ลองเล่นนะครับ ถ้า เคยลงทะเบียนไอตัว สติกเกอร์ไว้จากเครื่องอื่น เราสามารถเนี่ยส่งสติกเกอร์ได้ นะครับ ยังมีตัวของสติกเกอร์ที่เคยโหลดไว้ นะฮะก็ยังมาครบอยู่ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องสติกเกอร์หายนะครับ แต่ว่าแค่ โหลดลายใหม่ๆ อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ แต่สามารถเนี่ยฮะ รับส่งสติกเกอร์ได้อยู่ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ตัวโปรแกรม WeChat นะครับ หน้าจอเหมือนเดิม ตัว WeChat นี่ล็อกอินครั้งแรกจะยากสักหน่อยนะครับ สังเกตนะครับ ตัวโปรแกรมข้างในทำเอาใจ Windows Phone มากนะครับ เหมือน หน้าจอ Windows Phone ทุกอย่าง นะครับ โอเค ก็สามารถลองไปจับดูได้นะครับสำหรับตัว Nokia ตัวนี้นะครับ <laughs> ผมอาจจะยังใช้ไม่คล่องนะครับ เพราะว่าได้มาทดลองใช้ 3 วัน นะครับ จริงๆก็ใช้งานเต็มๆก็แค่ 2 วัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเอาไปคืนแล้ว ใครสนใจก็ไปดูตัวอย่างที่ซุ้มของ Nokia ได้นะครับ ขอบคุณครับ